ก็ดี
สวัสดีนะคะพบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ
ประกอบอาชีพอยู่ในน้ำในบกในอากาศก็ดี ถ้าได้ยินได้ฟังที่มาก็ดีที่บ่ได้มาก็ดี
วันนี้ก็มาร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ขอกุศลผลบุญ ถวายกองใหญ่ ในครั้งนี้ขอให้ไปหอดไปถึงทุกดวงแก้วดวงใจที่อยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี ขอบุญบารมีที่สร้าง อานิสงส์ถวายกองใหญ่มานี่ให้สะเทือนไปทั่วโลกทั่วพื้นปัตตภีไปหอดไปถึงญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศได้รับกุศลผลทานพร้อมเพรียงกันเด้อ บัดนี้จะถวายภัตตาหารเช้าพร้อมกันแล้วตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลิ
เอาถุงยางมาให้แน่ เป็นหยัง เสียวขอกับขอไปให้หมาให้แมวอยู่วัด ข่อยก็เลยว่าหมาแมวมาสำคัญแห้งที่บ่ว่า ปลาดุกตัวใหญ่ๆทอดให้พระฉัน ปลาตะเพียนปลานิ่น หนึ่งมาให้พระฉัน พระก็เลยถามหาถุงยาง เที่ยวกับเขาไปให้หมาแมวอยู่วัด โยมมานั่งถามว่าได้หยังกิน คือสำคัญแท้หมากับแมวนี่ว่า ปลานิ่นใหญ่หนึ่งให้พระฉันเด้ เลยสิถามนายกบ้านตะกู้เป็นหูเราบ่ค่อยดี ฮะ เป็นหูบ่ค่อยดีเลยบ่ อะไรเสียเลย
ขาดบ่ขาดจักมื้อครับตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายฝน แต่เมื่อนี้เทวดาฟ้าดิน ได้โปรดปรานประทานพร เปิดหูเปิดตาเปิดสติปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดหนทาง ให้ลูกให้หลานให้ชาวบ้าน ทำคุณงามความดี สร้างอานิสงส์ ก็เป็นบุญเป็นคุณครับ เอาเศรษฐีเงินถัง
ครอบครัวน้องอายก็ได้มา
ให้สมหวังเด้อน้องหมอลำก็ลำว่า
ร่วม ทำบุญถวาย ภัตตาหารเช้าด้วยนะคะ
เกิดสัตว์ใดก็มีหน้ามีตา
ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะ
มีชื่อมีเสียง หน้าใหญ่ทุกองเพลคือเพิ่นว่าแหละแต่ก็เครื่องแปลงยิ้ม
หลังจาก ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็จะมีพิธีแห่นะคะ
อ๋อตึงมันของเพลง
น้องอายก็มาร่วมพิธีด้วยนะคะ
คุณยายพลอยแก้ว มาจากระยอง
คุณตานะคะคุณตาตุยนะคะ
ท่านมาจากระยองเบิ่งที่พี่น้องเอ้ยระยะทางกี่กิโล คุณแม่พลอยแก้ว
ครอบครัวน้องอายก็ดีใจมากๆเลยนะที่มาร่วม
ได้ยินว่าพอตุยแม่ทองใสถวายของเพล
ซุ้มหลังคาเขียวด้วยนะคะ
ท่านก็อยู่บ่ได้นอนบ่หลับกระสับกระส่าย กระวนกระวาย หาสิ่งของมาร่วมในงานเป็นเจ้าภาพกองกฐินขนมารถปิกอัพเต็มอึ้งตึงอึ้งตึงอึ้งตึงคือกองใหญ่เนี่ย ล้น รถเลยครับเต็มเอามาซอยในงานนี้ จักผลไม้บ่จักว่าทุเรียนบ่จักว่าละมุดลำไยบ่จักว่า แนวกินมีครบ ครบทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่พลอยแก้ว ถึงอายุมากแล้วแต่ก็ไม่สำคัญใจยังเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ ถึงจะเป็นสาวที่เหลือน้อยแต่ก็ใจเข้มแข็งครับใจเข้มแข็งคุณแม่พลอยแก้ว พาลูกพาหลานมาตั้งกลางค่ำกลางคืน
ค่ะหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะไป
มาถึงนี่ประมาณ 3 ทุ่มกว่าเบิ่งที่
ร่วมขบวนแห่นะคะ
ขนาดไหนจะว่าคนเฒ่าได้นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังน้องอาย Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
77 ปี หรือ 76 ปีครับเบิ่งที่อายุ ถึงช้าง